ผลิตภัณฑ์ M5 นะคะ หรือเรียกว่าอาหารทดแทนมื้ออาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่ค่ะ สาย healthy จะต้องหลงรักผลิตภัณฑ์ M5 อย่างแน่นอนค่ะ ใน 1 กล่องนะคะ บรรจุ 15 ซองค่ะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีไขมันเลว ไม่มีน้ำตาล มีกากใยที่สูง และที่สำคัญค่ะ มีโปรตีนที่สูงมากๆ ใน 1 ซองนะคะ มีโปรตีนมากถึง 10.5 กรัมค่ะ ใน M5 นะคะ เหมาะกับคนที่สาย Fit and Firm ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักทำให้ร่างกายของเรากลับมามีหุ่นสวยอีกครั้ง มีหุ่นลีนอีกครั้ง ไม่เหลว ไม่เพละ ไม่อ้วนฉุค่ะ ในช่วงที่เราควบคุมอาหารนะคะ แน่นอนว่าเราอาจจะรับสารอาหารได้ไม่เพียงพอ แต่การดื่มผลิตภัณฑ์ M5 ควบคู่กับการออกกำลังกายและควบคุมอาหารนั้น ร่างกายของเรายังได้รับสารอาหารที่เพียงพอ สมองยังทำงานลื่นไหลนะคะ ไม่สะดุดติดขัดค่ะ กลุ่มต่อมาคือสาย strong ค่ะ วัยทำงานที่อยู่ในช่วงเวลาเร่งรีบนะคะ พก M5 ติดกระเป๋าเลยค่ะ มื้อสำคัญของคุณจะไม่สะดุดติดขัดนะคะ อิ่มท้อง อยู่ท้อง ทำงานได้ไหลลื่นนะคะ และที่สำคัญค่ะ นอนดึกตื่นเช้าจะไม่เป็นอุปสรรคต่อประสิทธิภาพในการทำงานของเราเลยค่ะ ต่อมาสำหรับสาย healing นะคะ ที่ต้องการซ่อมแซมร่างกาย ที่ต้องการเร่ง boost สุขภาพให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เยียวยาร่างกายให้กลับมาเป็นคนแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดื่มผลิตภัณฑ์ M5 เลยค่ะ ควบคู่กับการนอนหลับพักผ่อนไม่เครียดนะคะ ทานอาหารที่หลากหลาย ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ รับรองว่า M5 จะตอบโจทย์ชีวิตให้กลับมาหลงรักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง M5 นะคะ แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มสำคัญค่ะ เราจะมีสารอาหารจาก 1 ค่ะ กลุ่มโปรตีนหลักเลยค่ะ โปรตีนของเราได้รับจากแหล่งที่หลากหลายทั้ง 5 แหล่งค่ะ นั่นก็คือไข่ขาว ปลา ถั่วเหลือง ข้าวกล้อง ข้าวบาเล่ค่ะ ทั้ง 5 กลุ่มนี้นะคะ จะทำให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะ ร่างกายของเราต้องการกรดอะมิโนทั้ง 20 ชนิด 11 ชนิดเป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายผลิตได้ด้วยตัวเอง แต่ 9 ชนิดนั้นจะต้องได้จากการเลือกทานอาหารที่หลากหลาย แน่นอนว่าแหล่งโปรตีนของเราทั้ง 5 กลุ่มนี้ ครบถ้วนทำให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนทั้ง 9 ชนิดนี้ เติมเต็มให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงสุขภาพดีแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มเส้นใยอาหารนะคะใน M5 1 ซองเนี่ยนะคะ มีเส้นใยอาหารมากถึง 4.5 กรัม จึงเหมาะสมและเพียงพอต่อการนำไปใช้ เราใช้ตัวเส้นใยอาหารที่เป็นชนิดละลายน้ำ เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดการอุดตันในลำไส้ค่ะ อินูลิน แล้วก็ผงฟรุกโตอิลิโกแซคคาไรด์จะทำให้ระบบย่อยอาหารของเราไม่เสียสมดุลค่ะ ไม่เกิดอาการท้องผูกค่ะ ทำให้เราขับถ่ายได้อย่างเป็นปกติมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ กลุ่มแร่ธาตุและวิตามิน ใน M5 นะคะ มีแร่ธาตุและวิตามินมากถึง 13 ชนิดค่ะ หลักๆเลยนะคะ จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆ ที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน มีวิตามิน B รวมไม่ว่าจะเป็น B1 B6 B12 ที่จะช่วยบำรุงประสาทและสมอง ลดอาการอักเสบของปลายประสาท ลดอาการเกิดอาการเหน็บชานะคะ มีแคลเซียมที่สูงที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน และยังควบคุมความดันโลหิตในร่างกายให้เป็นปกติด้วย เพราะฉะนั้นระบบไหลเวียนเลือดจะแข็งแรงมากๆ เมื่อทาน M5 ควบคู่กับ BS แล้วก็ LS ด้วยนะคะ ต่อมากลุ่มที่ 4 ค่ะ คือกลุ่มฟื้นภูมิคุ้มกันนั่นเอง เราให้ความสำคัญมากกับกระบวนการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย เพราะช่วงเวลาที่เราควบคุมอาหารอยู่ หรือช่วงเวลาที่เราต้อง healing ร่างกายให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง หรือช่วงเวลาที่เราเจ็บป่วยอยู่นั่นเอง ภูมิคุ้มกันอาจจะตกได้ หรือแข็งแรงน้อยลงนะคะ แต่การดื่ม M5 เข้าช่วยนั้นเป็นตัวเลือกตัวช่วยที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะเรามีสารสกัดจากยีสต์จากข้าวโอ๊ตนั่นก็คือเบต้ากลูแคนนั่นเอง เบต้ากลูแคนนะคะจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายกลับมาสมบูรณ์เพียบพร้อมทำให้ร่างกายของเรา healing ตัวเองได้ไวมากๆเลยค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มกรดอะมิโนค่ะ แน่นอนว่าใน M5 มีกรดอะมิโนที่หลากหลายและครบถ้วนใน 9 ชนิดนั้น ที่ร่างกายต้องได้รับจากการทานอาหาร แต่เรายังเพิ่มปริมาณและพิเศษมากๆ นั่นก็คือตัวไอโซลิวซีน ตัวลิวซีน และก็ตัววาลีนค่ะ ทั้ง 3 ตัวเป็นกรดอะมิโนที่หาได้ยากนะคะในการทานอาหาร แต่เราคัดมาแล้วก็ใส่ใน M5 ให้ท่านพร้อมเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะร่างกายของเราจะไม่เสียสมดุลเลยค่ะ จะมีโปรตีนที่หลากหลาย ซ่อมแซมร่างกาย เป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมตัวเองได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้น M5 จึงเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยมากๆ ดีต่อตัวเอง รักตัวเอง ดื่ม M5 ทุกวันนะคะ